ไปคุยกับนายกสมาคม ผู้ประกอบการนะครับนายกสมาคมผู้ประกอบการ ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดีเจวิชาญครับและก็ผู้ฟังทุกๆคนนะครับทางบ้านนะครับ
ครับ ล่าสุดสถานการณ์ล่าสุดบนเกาะหลีเป๊ะเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับครับผู้ฟังทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้ทางสมาคมเองนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นศูนย์กลางนะครับโดยมีหน่วยงานรัฐนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจทหารครับร่วมกับภาคเอกชนนะฮะและเจ้าภาพนะครับสาธารณสุขนะครับ ร่วมกันนะฮะประชุมเพื่อวางแผนในการทำงานนะฮะแก้ไขและป้องกันตามสถานการณ์ ตามความเป็นจริงนะครับในแต่ละวันนะครับ แต่ต้องยอมรับนะฮะว่าตอนนี้มันไม่ง่ายสำหรับพวกเรานะฮะ ตอนนี้เราต้องสู้กับ การสกรีนผู้ติดเชื้อ และในขณะเดียวกันนะครับต้องดูแลความเป็นอยู่ของ ทุกๆคนด้วยนะครับ เนื่องจากเกาะลีเป๊ะเนี่ย มีชาวบ้านชาวเลนะฮะอาศัยอยู่จำนวนกว่า320กว่าหลังคาเรือนนะฮะ และมีผู้ประกอบการอีกนะครับที่ต้องติดอยู่ที่เกาะลีเป๊ะตอนนี้นะครับ เรามีมาตรการคือล็อกดาวน์กันอยู่นะครับตอนนี้มารวมทั้งหมดแล้วเนี่ย รวมแล้ว7วันแล้วนะครับ แล้วก็ที่วางแผนกันไว้ก็คือช่วงนี้นะฮะในการล็อกดาวน์ก็ประมาณ28วันนะครับ ตอนนี้เรา
ครับ
ไม่มีเรือโดยสารครับไม่มีเรือโดยสารครับไม่มีเรือข้ามฟากนะฮะทุกคนต้องอยู่และรอคอยทุกอย่างนะครับที่จะทำให้พวกเรากลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ครับครับดีเจวิชาญครับ
ครับก็หมายความว่าตอนนี้หลีเป๊ะปิดเกาะไปเลยนะครับตอนนี้ปิดเกาะหลีเป๊ะไปเลยชาวเล300กว่าหลังคาเรือนก็ต้องอยู่บนเกาะผู้ประกอบการที่ตกค้าง ก็ต้องอยู่บนเกาะนะครับเพื่อนะครับ เขาเรียกว่าควบคุมโรคให้ได้แบบเบ็ดเสร็จ 100% เลยทีเดียวถ้าดู สถานการณ์ล่าสุดเรื่องของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเนี่ย ผู้ติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงวันนี้บนเกาะเนี่ยมีอยู่สักเท่าไหร่ได้ครับ
ครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อนะฮะที่ยืนยันแล้วนะครับจาก PCR เนี่ยรวมแล้วนะครับประมาณณเมื่อวานนะครับ26 รายนะครับ แล้วก็ผู้ติดเชื้อยืนยันเนี่ยจากการตรวจ ATK นะครับ ตอนนี้111 รายนะครับ แล้วก็จะมีในกลุ่ม ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกนะฮะก็100 กว่ารายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลสตูลแล้วนะฮะรวมประมาณ19รายแล้วนะครับ แล้วก็รักษาอยู่นะฮะที่เกาะลิเป๊ะตอนนี้นะฮะ เรามีห้อง LQ อยู่2ที่นะครับตอนนี้ที่โรงเรียน กับที่ประมงนะครับ ตอนนี้65รายนะครับอยู่ที่ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของเรานะครับและคงเหลือเตียงสำรองอยู่ตอนนี้ประมาณ21เตียงนะฮะ ครับตอนนี้คิดว่า เมื่อวานนี้หารือในที่ประชุมนะฮะอาจจะต้องหาห้อง LQ เพิ่มอีก3หรือ4ที่นะครับตอนนี้ครับครับดีเจวิชาญครับ
ครับถ้าดูผู้ที่เสี่ยงสูง100 กว่าคนเนี่ยแสดงว่าในกลุ่มของชาวเลในกลุ่มของชาวบ้านเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงสูงที่จะเพิ่มผู้ติดเชื้ออาจจะเป็นเพราะความ แออัดอาจจะเป็นเพราะความ วิถีชีวิตวิถีชุมชนของชาวบ้านเนี่ยเรา จะทำอย่างไรครับผู้กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มสมาคมจะทำอย่างไรเพื่อที่จะดูแลเพื่อที่จะควบคุมในกลุ่มของชาวบ้านในกลุ่มของชาวเลไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเราเข้มงวดมาตรการกันอย่างไรครับ
ครับขอบคุณครับดีเจวิชาญครับ วันเริ่มแรกเลยนะฮะที่เรา ทราบเรื่องว่าเราเริ่มมีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับเราก็ระดมความคิดเห็นนะครับจากภาคเอกชนนะฮะร่วมกับ หน่วยงานราชการ ทุกๆหน่วยงานนะครับ เข้ามา หารือกันนะฮะแล้วก็ได้ตั้งแผนการนะครับในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์นะครับ ร้านค้าต่างๆที่เปิดนะครับเราเปลี่ยนลักษณะการใช้ ในการควบคุมมาใช้ลักษณะคุมเข้มกันทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยเราก็มีการออกใช้ในเรื่องของ การ กระจายเสียงนะครับใช้รถนะครับเพื่อความเข้าใจให้กับชาวบ้าน คือชาวบ้านชาวเลของเราเนี่ยฮะคืออยู่กันนะฮะ คือเดี๋ยวผมให้มองภาพนะครับคือชาวบ้านเนี่ยอยู่กันเนี่ย300กว่าหลังคาเรือนเนี่ยบ้านเนี่ยเขาคือต้องนึกว่าเป็นบ้านแบบสมัยเก่านะครับเป็นบ้านสังกะสีนะฮะเป็นบ้าน สังกะสีที่มีค่อนข้างที่จะ ติดกันนะฮะติดกันแล้วก็บ้าน 4-5 หลังเนี่ยอาจจะใช้น้ำบ่อเดียวกันนะครับ นึกสภาพถึงการใช้ชีวิตแบบสมัยก่อนนะครับก็เลยว่าค่อนข้างที่ติดเชื้อกันค่อนข้างที่เพราะว่าการอยู่ด้วยกันสนิทสนมกันนะครับคุณวิชาญครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับ จำนวน ชาวเลทั้ง300กว่าหลังคาเรือนนี้กี่คนได้ครับท่านนายกครับ
รวมทั้งหมดและประมาณ800กว่าคนครับ
โอ้
ดีเจวิชาญ
นะครับแสดงว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับสถานการณ์ที่เกาะหลีเป๊ะในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเราปิดเกาะเมื่อเราจำกัดแล้วเนี่ยเรา ดูแลนะครับสมาคมผู้ประกอบการเนี่ยดูแลเรื่องการกินดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องสิ่งของอุปโภคบริโภคเรื่องอะไรต่างๆของทุกคนบนเกาะหลีเป๊ะอย่างไรให้อยู่ได้28 วันให้อยู่ได้ตามกำหนดของเวลาในการกักตัวเพื่อควบคุมโรคเนี่ย ดูกันอย่างไรครับช่วยอย่างไรครับ
ครับตอนนี้ก็ต้องครับขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในเรื่องของ ถุงยังชีพนะครับ ในเรื่องของเครื่องมือสาธารณสุขนะครับ เรื่องของทุกๆอย่างนะครับการจัดในสถานที่ LQ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทางจังหวัดนะฮะสภากาชาดก็ส่งถุงยังชีพมาช่วยนะครับทางอบต.นะครับก็มีหน้าที่หลักในการดูแลคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ก็สิ่งไหนที่ทางอบต.สามารถออกในเรื่องของค่าใช้จ่ายอบต.ก็ออกไปที่สามารถที่จะ เบิกจ่ายได้ในส่วนของอบต.นะครับ แล้วก็มาในส่วนของพวกเราเอกชนเนี่ยเราก็ร่วมกันบริจาครับบริจาคเงินนะฮะสำหรับ ผู้ประกอบการเองเนี่ยเข้ามาช่วยทุกอย่างนะครับช่วยทุกอย่างที่ ถ้าอบต.ตัวไหน งบประมาณเบิกจ่ายไม่ได้พวกเราช่วยทั้งหมดนะครับแต่เราก็พยายามบริหารเงินที่มีอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ ว่าเราต้องใช้ชีวิตนะครับในการต้องอยู่แบบเนี้ย กันอีกกี่วันนะครับดีเจวิชาญครับ
ครับผมนะครับท่านนายกอยากจะบอกอะไรไปถึง พี่น้องประชาชนรายการวิทยุเนี่ยออกอากาศครอบคลุม 9 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็ออนไลน์ไปทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ย ท่องเที่ยวของเกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะครับเราคาดหวังว่าเราจะเปิดได้เมื่อไหร่นะครับเราคิดว่าเราจะควบคุมโรคได้ อย่าง แท้จริงตามที่ได้วางแผนได้หารือกันเมื่อไหร่แล้วจะเปิดการท่องเที่ยวเป็นลำดับต่อไปอย่างไรตามแผนนะครับตามแผนที่วางกันไว้
การกำหนดเปิดการท่องเที่ยวนะครับดีเจวิชาญครับ ที่คิดกันไว้นะครับน่าจะไม่นานนะครับแต่ ต้องดูสถานการณ์วันนี้กันไปก่อนนะครับแต่สิ่งที่ผมนะครับเป็นห่วงก็คือการเปิดเนี่ยเราจะเปิดกันอย่างไรนะฮะเพื่อให้นักท่องเที่ยว และเราเองในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ได้กำชับนะครับและเป็นห่วงเรื่องนี้มากนะฮะว่าเราจะต้องไปศึกษาข้อมูลจากหลายๆพื้นที่ ตาม เกาะต่างๆที่ก็เปิดกันมาแล้วด้วยนะครับ เพื่อมาปรับใช้นะครับให้เหมาะสมกับเกาะลิเป๊ะของเรานะครับเพื่อจะได้มีคำตอบ ให้กับคนในจังหวัดสตูลนะฮะ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อมาแล้วเนี่ย เราจะปลอดภัยนะครับและเราเองในเกาะลิเป๊ะชาวบ้านผู้ประกอบการก็จะปลอดภัย เรากำลังศึกษาอยู่ครับศึกษากันอยู่ว่า เกาะลิเป๊ะเราจะอยู่กันอย่างไรนะครับหลังจากนี้ไปเมื่อเปิดเกาะนะครับเพราะว่าเกาะลิเป๊ะเองเนี่ย
ครับ
95% เนี่ยครับ มาจากรายได้การท่องเที่ยวนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็พยายามที่จะอยากจะให้เปิดเกาะให้เร็วที่สุดนะครับ ครับ
ครับ
ทีนี้มาในส่วนของครับเรื่องว่าเราอยาก จะขอความ เห็นใจหรือว่าการช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับจากผู้ฟังนะครับคือตอนนี้ลิเป้เราครับคือตอนนี้คือบอกตรงว่า
ครับ
เราขาดในเรื่องของ หลายๆอย่างนะครับตอนนี้หลายอย่างมากนะครับเพราะชาวบ้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีรายได้น้อยนะครับไม่ คือรูปแบบเนี่ยบนฝั่งกับที่เกาะเนี่ยคือคนละแบบกันนะครับคือเราต้องการในเรื่องของข้าวยาอาหารแห้งนะครับพวกน้ำพวกไข่พวกอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เพียงพอนะครับเมื่อวานได้คุยกับท่านผู้ว่าแล้วท่านผู้ว่าจะเร่งส่งถุงยังชีพของสภากาชาดจังหวัดมาให้นะครับตอนนี้ก็ยังขาดอีกเยอะครับท่าน ดีเจวิชาญครับ
ครับชาวเล800คนต้องกักตัวพร้อมกัน800คนเนี่ยนะครับความต้องการเรื่อง อาหารปัจจัยต่างๆต้องสูงมากตามปริมาณ800กว่าคนอย่างแน่นอนนะครับต้องขอบคุณท่านนายกนะครับสมาคมผู้ประกอบการบนเกาะหลีเป๊ะด้วยนะครับที่เข้ามาเล่าสู่กันฟังให้ได้รู้สถานการณ์บนเกาะหลีเป๊ะล่าสุดนะครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับขอบคุณครับดีเจวิชาญครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ